เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเดฟพูกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มา mod แบบฮีโร่ vs อะไรกันทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้ผมมาแบบ สุ่มของนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มของแบบมันเป็น mod นะครับอันนี้เป็นแบบสุ่มของมีทั้งของดีของไม่ดีหรือว่าเรียกเหมือนลักกี้บ็อกกล่องลับกล่องสุ่มอะไรแบบนี้นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมแต่ว่าผมขอเรียกว่าลักกี้บ็อกแล้วกันเพราะมันเหมือนเกม Minecraft เลยนะ ผมก็เล่นเกม Minecraft มันก็ให้สุ่มแบบนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มแล้วผมจะไม่ใช้ mod แบบ อะไรทั้งสิ้นนะครับผมตอนนี้เลือดลดอะไรเลือดลดอะไรหมดเลยนะครับผมไม่ได้ใช้ mod อะไรช่วยทั้งนั้นนะครับผม วันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ของดีไม่ดีเดี๋ยวไอเดฟพูมันจะได้ของดีปะเนี่ย นั้นผมลุกดีเดฟพูทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยนอนอยู่ได้มาครับมาสุ่มกันเลยกล่องแรก กล่องแรกครับผมขอเป็นกล่องเล็กเลยก่อนแล้วกัน ตอนนี้อาวุธอะไรก็ไม่มีสักอย่างนะครับผม กล่องเล็ก เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบรถทับหัวกูกล่องแรกก็จะซวยแล้วไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ยได้อะไรวะ ได้พ่วงรถเหรอได้รถพ่วงมีอะไรทั้งหลังปะเนี่ย ไม่มีนะ แล้วเอามาเพื่อกูไม่มีรถ เฮ้ยกล่องข้างใต้ คือวิปืน ระเบิด เฮ้ยกูเอาไม่ได้เอาไม่ถึงสวยแล้วโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไม่ถึง เฮ้ยได้แล้ว เก็บไว้ เดี๋ยวเปิดระเบิดแล้วครับโอ้โหได้ของดีแต่ว่าอันนี้ ก็ถือว่าไม่ดีแล้วกันเอามาทำไมผมไม่มีรถนะ มึงจะให้กูเอาใส่หลังกูวิ่งไปเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยใส่ได้ไงอุ้ยเอ้า กลายเป็นหมูเฉย เอ้า แล้วผมจะกลับร่างไหมเนี่ย เย็ดเข้เป็นหมูเฉย เอาลองอุดอุดอยู่ได้ เอาสวยแล้ว ก็กูกลายเป็นหมูแล้วกูจะกลับร่าง ยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอดูเวลาก่อนดีกว่า เฮ้ยกลับร่างปะเนี่ย เฮ้ย อ๋อกลับอยู่เฮ้ยมาเป็นตัวนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยขอเปลี่ยนเป็นเดฟพูแป๊บนึงผมต้องเอาเดฟพูมาสุ่มดิครับเพราะว่าเดฟพูถึงจะดวงดี เอ้ยกล่องต่อไปครับผมกล่องที่2ที่3แหละ เฮ้ยกล่องที่3แล้วปะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นับว่ะ ที่4แล้วกันกล่องที่4เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ได้วะเฮ้ยผมจะเตะกล่องยังไงอะโอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยเดฟพู ดวงมึงโคตรซวยเลยว่ะเดฟพูกูบอกตรง เดี๋ยวผมขอเสกกล่องมาใหม่แล้วกันโอ้กล่องมันแตกนี่หว่าโอ้แจ็คพอตเย็ดแค่โคตรเยอะผมโอ้โหรถด้วยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหอาวุธ แม่งคลังเป็นคลังแสงเฮ้ยจักรยานว่ะ เฮ้ยจักรยานอะไรเนี่ยเฮ้ยมีอะไรติดทั้งหลังด้วยว่ะ เฮ้ยจักรยานอะไรวะ ไม่เคยเห็นเฮ้ยเอ้า โอ้ ถูกใจสายชิ่ง สายชิ่งอะไรสายซิ่ง โอ้โหโอ้โคตรแรงเย้เจ้ คือผมไม่เป็นเดดพูลแหละเดดพูลแม่งดวงโคตรไม่ดีเลย โอ้เหี้ยโอ้เสียงทำไมแรงจังวะ โคตรแรงอ่ะโอ้ จักรยานอะไรเนี่ย สมัยไม่เคยเห็นวะ เฮ้ย โอ้เสียงแรงจัง จักรยานนี้ผมไม่เคยเห็นวะ ทุกคน ไอ้เหี้ยมันแรงจนควบคุมไม่ได้อะ มาดูครับกล่องต่อไป เฮ้ยแต่ว่าเอาได้รถว่ะ โอ้รถโคตรสวยเย้เจ้ เหมาะสมกับคนหน้าตาดีอย่างผมเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเปิดประทุนได้ปะเนี่ยไม่ได้นะเฮ้ยได้ปะวะ เปิดประทุน น่าจะไม่ได้นะครับ โอ้ยเสียงโคตรโหด โอ้จอดไว้ แล้วค่อยกลับบ้าน มาวันนี้ผมในปืนเอ้ยผมก็ยิงปืนไม่ได้ดิไม่งั้นผมจะติดดาวเอาดิ นั้นก็มายิงครับต่อยเอาก็ได้ไม่มีปัญหา กล่องต่อไป กล่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนั้นมันระเบิดผมจำไม่ได้แล้วมันเนี่ย กล่อง ดีมากครับผม <laughs> ดวงโคตรไม่ดีเลยบอกตรง เลยแล้วก็กลายร่างเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นคนนั้นทีเป็นคนนี้ที งงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยค้อนทอว่ะ เอาค้อนทอทำไมจับอย่างนี้ เฮ้ยนี่มึงค้อนทอนะมึงจับอะไรแบบนี้วะ เฮ้ยลองกล่องใหญ่ดีกว่ากล่องใหญ่เปิดแจ็คพอตแตก ไม่ เตะหนึ่งครั้ง เตะหนึ่งครั้งโอ้โหกล่องใหญ่กระเด็นวะทำไมไม่แตกเนี่ยเฮ้ยกล่องใหญ่ต่อยแตกปะเนี่ย เฮ้ยมันต่อยแตกปะเนี่ย เตะพังปะเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยปืนพลุ เฮ้ยปืนเรียกอดอปปะเนี่ยเรียกอดอปได้ปะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยไม่ใช่เกม Free Fire แล้วไอ้สัตว์ คนละเรื่องแล้ว เฮ้ยตำรวจเลยจะมา เฮ้ยตำรวจเลยจะมา เฮ้ยมาแหละไม่ใช่เกม PUBG Free Fire มันเรียก airdrop ได้ก็เรียกได้นี่หว่า อะไรของกูเนี่ย นี่ ขอของดีเลยดิวะขอของดีหน่อยขอชุดเกราะไอรอนแมนมีปะเนี่ย ชุดเกราะไอรอนแมนโอ้เอามาทำไม <laughs> แล้วกูจะอู้ทำไมเนี่ย กูอยากได้รถว่ะของอะไรก็ได้แปลกๆ เฮ้ย ขอของดี ตายไปรอบที่2แล้วครับผมมาครับผมโอ้โหเจอวิสัยหลายรอบแล้วเนี่ย เจอแต่กล่องไม่ดีว่ะไอ้เหี้ยอันนี้มีกล่องใหญ่ด้วยครับผมกล่องใหญ่สุดโอ้โหใหญ่กว่าตัวผมอีกนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยลองกล่องใหญ่ปะวะ <laughs> ไม่กล้าลองแบบเหี้ยกูโดนวิสัยอีก เฮ้ยต้องใจลองดิครับมา ดวงค่า เตะกี่ทีนึงจะพังเนี่ยกล่องใหญ่ เฮ้ย ไอ้กล่องใหญ่ได้หัวปีเนี่ยนะ เฮ้ยนี่มันกล่องใหญ่กล่องเล็กมันยังได้เยอะกว่าอีก โอ้จักรยานนี่อีกแหละ มีอะไรอีกปะเนี่ย โอ้เย็ดเคโคตรเยอะ โอ้เฮ้ยเอาลูกบอลหิมะมาดิ ถ้ายิงตำรวจจะมาหาผมปะวะ น่าจะไม่มานะ ผมว่าน่าจะไม่นะ ผมว่าน่าจะไม่รู้ ไม่ลูกซอง โอ้รถโอ้ยรถกระจอก ไอ้เหี้ยเอาทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ ผมไม่ได้เปิดมอดนะ เอ้า โอ้โหไม่ตายแต่ <laughs> แต่สภาพมึงดูไม่ได้เลยนะ เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่ได้เล่นมอดนะเนี่ย ดูดิ เกิดอะไรขึ้นกับผมกันเนี่ยครับท่านผู้ชม นะครับดูผมว่ากล่องเล็กแม่งมีวิสายเยอะว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ วิ่งหมดแล้วครับกูกลัว อ๋อ เป็นแค่พลุเฉยๆนะ พลุโง่ๆนั่นเองนะครับผมมาดูต่อไป กล่องเล็กแม่งโหดร้ายว่ะ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยอะไรเนี่ยเอา อะไรเนี่ย โอ้โหของขวัญบ้านโคตรเก่าโอ้โหกูจะเอามาทำไมเนี่ย เฮ้ยเอา อะไรเนี่ยโอ้โหเป็นวัวอีก เป็นอะไรไม่เป็นเป็นวัวโอ้ สวมเขาโอ้โหวิ่งก็ไม่ได้โอ้โหวิ่งได้แล้ว เราต้องชนกล่องเอาหรือก็กลับล่างนะครับผม มา กล่องใหญ่ดีกว่า1 2 3เฮ้ย3นัดไม่แตกว่ะ เอ้า เฮ้ย โอ้ยเหี้ยลื่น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  ผมถามจริงวันนี้ผมจะได้เล่นปะเนี่ยงั้นก็เอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่อยากให้ผมได้เล่นแบบกล่องสุ่มอะไรแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ